สวัสดีครับแม่วันนี้เราอยู่ท่ามกลางรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มากมายหลายรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย BMWCar Magazine นะครับจะพาทุกคนไปทำบุญร่วมกันครับ ภายใต้แคมเปญ GoodwillDriving by Millennium Auto สำหรับการทำบุญในครั้งนี้นะครับจะเป็นรูปแบบไหนและมีภาพบรรยากาศอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับ
สำหรับการทำบุญในวันนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปมอบของใช้ที่จำเป็นรวมถึงเวชภัณฑ์ให้กับบุคลากรและผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลบุษราคัมกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราจะเดินทางกันด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู และมินินะครับ เป็นแบบ Convoy Driving กว่า สามสิบ คันครับ ที่เรียกว่ามี บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยแทบทุกรุ่นที่มีขายในตอนนี้เลยนะ และสำหรับรถที่เราใช้เดินทางในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ยี่สิบ ดี
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงพยาบาลบุษราคัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาของที่เราเตรียมมาเนี่ยมาให้เจ้าหน้าที่เขาเพื่อให้เอาไปเก็บข้างในนะครับ นี่เป็นไง มี Comfort Access ด้วย อ่า สำหรับส่วนที่เรามาบริจาคของนะครับ ก็จะแยกกันกับส่วนที่เขารักษาผู้ป่วยนะครับ ซึ่งส่วนที่เป็นกองอำนวยการเนี่ยก็จะแยกกันชัดเจนทำให้เราเนี่ยไม่ต้องสัมผัสกับผู้ป่วยเลย เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ
และในโอกาสนี้เองครับ ทางบริษัท สองพัน Publishing and Media ก็ได้รวบรวมรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายของที่ระลึกในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา เป็นเงินจำนวน สองหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า บาท ร่วมสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลบุษราคัมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ต่อไปครับ
ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำบุญในโปรแกรมของ GoodwillDriving by Millennium Auto นะครับโหผมรู้สึกอิ่มบุญมากเลยก็ต้อง ขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะครับที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้สำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ